ทำไมคุณหมิวถึงให้ความสำคัญกับการออกมาทำธุรกิจเพื่อสังคมครับ มัน
จริงๆมันเริ่มมาจากว่าที่คุณแม่หนูเป็นมะเร็งเราใช้ชีวิตปกติคำถามคือว่าทำไมคุณแม่ต้องเป็นมะเร็ง คุณแม่ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่ใช้ชีวิตปกติกินข้าวกินอาหารทั่วไปทำไมเป็นอ่ะนั่นหมายความว่าไอ้คำว่าที่เราคิดว่าปกติอ่ะมันไม่ปกติมันไม่ sustain คือธุรกิจของครอบครัวหมิวมันคือชีวิตเนาะการมีธุรกิจมันคือชีวิตเพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับธุรกิจทุกวัน นี่จะเปลี่ยน ให้ใช้ชีวิตเราอ่ะมันดีขึ้นได้ยังไงว่าธุรกิจมันต้องเปลี่ยนมันเริ่มจากความสนใจความใช่แล้วก็ลองหาจนกระทั่งเราเจอว่า เฮ้ย product ตัวนี้มันมาตอบโจทย์แม่เราได้ในแง่ที่ว่าวันนั้นที่เขานอนติดเตียงแล้วเขาลุกขึ้นไปกินข้าวเสร็จเขาไปเทลงเครื่องเขาได้ปุ๋ยมาเออปุ๋ยนี้มันน่าเอาไปใส่ต้นไม้เขาก็เริ่มเอาปุ๋ยไปใส่ต้นไม้เขาเริ่มลุกขึ้นมาปลูกต้นไม้จากที่เขาไม่เคยปลูกต้นไม้เขาปลูกฟักแมวได้ปลูกมะม่วงออกปลูกมะนาวได้ แล้วก็เด็ดกลับมากินเองในบ้านว่าเออมันปลอดภัยดีเนาะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เขา save อีกประเด็นนึงที่มีผลต่อมามากที่ทำให้เรายิ่งทำลึกลงไปถึงขนาดที่ไปในภาคอุตสาหกรรมหรืออะไรก็ตามนั่นคือมิวท้องมีลูกลูกสาวมิวเป็นมะเร็งสมองตั้งแต่
ครับ
กำเนิดการที่มีลูกเป็นเป็นมะเร็งแบบเนี้ยมันเหมือนมันยิ่งตอกย้ำเลยว่าไอ้สิ่งที่เราทำมามันถูกทางแล้วเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอ่ะใครจะทำแล้วลูกเราจะอยู่ยังไง
อืม ผมเห็นแล้วครับว่าธุรกิจมาจาก
ประมาณ
pain ของเราที่เราเห็น
มาจากเพนใช่
แต่ตอนนี้ pain ที่เราเห็นเนี่ยก็สามารถเอาไปช่วยเหลือคนอื่นที่มี pain ลักษณะเดียวกับเราได้
ถูกต้อง
โอ๊คลินคงทำคนเดียวไม่ได้ คุณหมิวก็คงทำคนเดียวไม่ได้ ต้องมีการร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนยังไงบ้างในการขับเคลื่อนเรื่องของความยั่งยืนในมุมมองของโอ๊คลิน
ค่ะ กลุ่มลูกค้าเราที่เป็นทั้ง partner ด้วยเป็นลูกค้าด้วยเอ่อหลากหลายธุรกิจอย่างโครงการที่เรา ทำอันนึงก็คือโครงการอาหารกลางวันเพื่อน้องเราเห็นว่าหลายที่ก็มีปุ๋ย surplus แล้วเราก็มองว่าในแง่ของ circular มันต้องไปสร้างอาหารใหม่ให้กับคนที่เขายากไร้เราก็เลยไปมองบริบทว่าถ้างั้นเราให้แหล่งอาหารที่เรามีไหมก็คือปุ๋ย เพื่อที่ไปต่อยอดเป็นอาหารกลางวันให้น้องๆขึ้นมาใหม่ได้คืออย่างเรามีงานวิ่งมาราธอนที่เป็นมาราธอนระดับโลกที่เราจัดอยู่ที่บางแสนทุกครั้งที่หมิวไปงานวิ่งสิ่งที่เราเห็นมันเป็น pain อีกจุดหนึ่งเหมือนกันในงานเนี่ยเวลาจัดงานเสร็จ เราจะเห็นภาพภูเขาขยะพะเนินเทินเทิกหลังจากงาน
อืม
เราน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ไปสร้างความตระหนักตรงนี้เราเลยเอาเครื่องไปกำจัดขยะเรามีทีมงานลงไปพื้นที่เรามีถังขยะแยกขยะจากที่แต่ก่อนงานวิ่งก็จะมีถังขยะหนึ่งใบ
ครับ
แล้วทุกคนก็ทิ้งทุกอย่างรวมกัน เราก็เซตไปการเซตการแยกขยะไปตรงนั้นสุดท้ายเสร็จงานคือเราไม่มีภูเขาขยะนั้นปุ๋ยที่ได้เราเอาลงพื้นที่สีเขียวตลอดทางวิ่งสี่สิบสองกิโลเมตร
อะไรที่เป็นปัจจัยหรือว่า Key Success Factor ที่ทำให้โอ๊คลินประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้ครับ
อยู่ว่าเป็นเรื่องของไม่ give up คือไม่ยอมแพ้แล้วก็ไม่หยุด แล้วก็ไม่ท้อด้วย เพราะว่าการทำเรื่องสิ่งแวดล้อมจะต้องตั้งปณิธานในใจอันนึงว่า ห้ามถอย เพราะมันเป็นการเปลี่ยน mindset ของคน ก็เขาใช้ชีวิตมาตั้ง ยี่สิบ กว่าปีอ่ะ มันชินไปแล้วอ่ะ
อืม
แล้วมันจะมาเปลี่ยนความไม่ชินอ่ะ
<coughs>
มันการจะเปลี่ยนนิสัยการไม่ชินอ่ะ มันไม่ได้แบบว่าบอกปุ๊บแล้วทำได้เลย เราจะเปลี่ยนนิสัยอะไรบางอย่างจึงต้องใช้เวลา แต่นิทานอันนึงของโอ๊คลินว่าห้าม give up ห้ามถอย ห้ามหยุด เพราะว่ามันจะไม่เห็นผล และทำใจไว้เลยว่ามันจะไม่เห็นผลในวันพรุ่งนี้ แต่มันจะต้องมีวันหนึ่งแน่ๆที่มันจะต้องเห็นผล